สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 50 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 2,434 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรา พี่ช้างส้มแคนงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 61 นะคะ รถจดทะเบียนปี 61 สำหรับคันนี้นะ มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้าค่ะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าจากคูโบต้ารุ่น SD 182 นะคะ เป็นชุดใบมีดแบบคานบนหรือคานโค้งจากคูโบต้านะคะสำหรับคันนี้นะ และด้านหลังค่ะ คันนี้เราจัดเป็นผานไถตาช้างให้1พวงนะคะ ด้านหลังปิดมีผานไถตาช้างให้1พวงนะสำหรับคันนี้ค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรารถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ แถมจัดยางใหม่ใส่ให้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ตัวนี้เราจัดยางใหม่ใส่ให้ทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยนะสำหรับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 คันนี้ จดทะเบียนปี 61 นะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและผานไถราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ 499,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะคูโบต้ารุ่น L5018 คันนี้นะคะ เครื่องยนต์สวยเดิมนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยแกะถอดนะ ตัวเครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบนะคะ ตัวนี้นะ แบตเตอรี่ค่ะ หนูจัดเป็นแบตใหม่ใส่ไว้ให้นะคะสำหรับคันนี้ รถสภาพสวยเดิมนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้ค่ะ นี่เลยท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ L5018 นะคะ ไม่มีรอยตัดท่อนนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึงค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 61 ชั่วโมงทำงานตอนนี้ 486 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อยค่ะ 486 ชั่วโมง ระบบเกียร์นะคะ เกียร์หลัก 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์ค่ะ เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัย ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัว ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ เลี้ยวง่ายเบาสบายนะ ตัวเบาะค่ะ นี่เลย เบาะหนังนั่งนุ่มๆจากคูโบต้านะคะ ตัวหลังคา งามๆกันเลยค่ะ รถตรวจเช็คให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะคะสำหรับคันนี้ท่านใดที่มองหากันอยู่นะ แล้วก็จัดยางใหม่ใส่ให้ทั้ง4เส้นด้วยนะคะ ดูช่วงท้ายกันนิดนึงค่ะ ด้านท้ายสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ ช่วงท้ายงามๆนะคะ PTO พร้อมปั่นค่ะ เกาะตัวตัดหญ้าสูบน้ำพ่นยาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ L5018 นะคะ รถจดทะเบียนปี 61 เนาะ ติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าตราช้าง แล้วก็ผันไถตราช้างให้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ 499,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ 499,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ